สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องต้าสองห้าหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำลูกปืนที่ลื่นนะครับ ลื่นมากเลยนะ แบบราคาก็ถูกด้วยนะครับ ราคาหลักสิบเองนะครับ ราคาหลักสิบ อันนี้นะ ลูกปืนนะ เดี๋ยวผมจะทดสอบความลื่นก่อนนะดูนะครับ อันนี้แบบเบาๆนะ แบบไปไกลมาก ทุกคนดูดิ คนดู นี่แบบนึง ผมวางไว้ตรงนี้เหรอ ด้านนี้ครับผมจะ อย่างนั้นนะทุกคน ลูกปืนอันนี้นะครับ ต้องตอนแรกๆอะมันจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะ แบบไม่ลื่นเลยก็ว่าได้ แต่ถ้าตอนที่แบบไปแบบเล่นไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือนหรือว่าสองอาทิตย์ก็จะพอเห็นผลว่ามันลื่นแล้วนะครับ เพราะว่าตอนแรกๆนะเขาก็เพิ่งเอาออกมาจากอะไรใหม่ๆอะ อะไรที่เขายังไม่ได้ใส่น้ำมันหล่อลื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ พอเรามาเล่นมันก็จะลื่นขึ้นนะครับ ลื่นประมาณนี้เลยนะครับ ตอนแรกที่ผมมาหมุนไม่ไปเลย เดี๋ยวเราไปดูลูกปืนกันเลยนะครับ ลูกปืนอะไรกัน อันนี้นะครับ ลูกปืนอันนี้นะ เขาจะใส่มาให้ผมนะครับ สั่งได้ที่ตาม Lazada ใน Shopee เลยนะครับ Shopee ก็สั่งได้นะ อันนี้ดูนะครับ ผมจะแกะออกมาแล้วนะครับ นี่นะ เอาแผ่น นี่นะครับ เป็นเจ้าตัวนี้นะ ลื่นจริงๆครับอันนี้ สีทองนะครับนี่ ตอนแรกๆมันจะไม่ค่อยลื่นนะ ลองหมุนดูนะครับ มันมันไม่มีความลื่นเลยนะ ดู ดูเห็นไหมครับทุกคน ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ นี่ ก็จะเป็นตัวนี้นะ ดูนะ มันไม่มีความลื่นเลยครับ ไม่มีความลื่นเลย นี่คือผมหมุนแล้วนะ ไม่มีความลื่นเลยครับ แต่ตอน แต่ตอนเล่นไปนานๆแล้วอะประมาณหนึ่งเดือนหรือสองอาทิตย์ประมาณนั้นอะก็จะเริ่มเห็นผลว่ามันลื่นนะครับ จะลื่นจริงๆอันนี้เสียงดังด้วย ดีนะครับสำหรับคนชอบความงบน้อยนะ งบน้อยและ อยากลองเล่นลูกปืนลื่นๆนะครับ ผมแนะนำเป็นลูกปืนนี้เลยนะ นี่ลูกปืนอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความลื่นใกล้ๆมันเลยนะครับ ว่ามันลื่นขนาดไหนนะ ไปดูกันเลยครับ ก็จะใช้เท้าของผมเหยียบไปที่ลูกปืนแบบแรงๆเลยนะครับ ดูดิว่ามันจะ แรงลื่นขนาดไหนนะครับ นานขนาดไหนไปดูกันเลยครับแป๊บนึงนะ โอเค นี่ครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกปืนอันนี้นะ ก็อันนี้ก็ราคาประมาณเจ็ดสิบเอ้ยไม่ใช่เจ็ดสิบบาทครับ ประมาณสี่สิบบาทนะ มีหลายราคานะครับ ประมาณสี่สิบบาทถึงหกสิบบาทนะ ใครชอบก็อย่าลืมไป ดูใน Shopee Lazada ก็ได้นะครับ ลูกปืนอันนี้ลื่นสมราคาจริงๆครับ มันยิ่งสม ยิ่งยิ่งกว่าสมกว่าราคาคือแบบดีเกินราคาบอกง่ายๆ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ต้าสองห้าหนึ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ